อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ BatKill ครับกับเกม เอ็ม ดับเบิลยู สาม แล้วก็มาก็เจอฉากนี้กันเลย แล้วส่วนตัวเกมนะครับผมว่าภาคหนึ่งภาคสองอะไรนี่ ก็ อย่างที่เห็นครับ ไม่มาเล่นภาคนี้เลย ก็ แล้วมันก็อะไรเนี่ย เหมือนจะโดนยิงมาบาดเจ็บมา เหมือนเป็นภาพก่อนๆเนี่ย อ๋อเอาไอ้เชี่ยแม่งกลับมาได้เลยสัส ไปช่วยเร็ว มาแล้วครับ Call of Duty เอ็ม ดับเบิลยู เข้า mission แรกกันเลย มันเหมือนโลก แต่ก็ไม่ใช่โลก หรือว่าเป็นโลก
What's the sit rep on New York? The Russian jamming rigs neutralized our air support.
นิวยอร์ก
As long as they maintain air dominance, it's a losing fight.
เข้าไป เป็นเหมือน
We cannot lose New York.
แยกออกมา
Are there any special mission units in the area we can request?
มันชื่อ อะไรวะ
J S O C's got a Delta Force team at Bennett Field.
ภาษาอังกฤษก็แปลไม่ค่อยได้ เอาเข้าไป
Call sign Metal. Overlord, Metal Zero One is up on Greensat.
This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over.
Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over.
Copy all. We'll get it done.
เรียบร้อย ปริง ส่งตานี้เพื่อเป็นการเริ่มต้นภารกิจ อื้อหือเสียงมันกระหน่ำจริงๆเลย โอ้ดังมากเสียง โอ้โห เบาๆกันหน่อยแล้วกันนะ ถ้ามันดังมากอะ เรียบร้อยครับ ทหารถือปืนแล้ว เปิดออกมา โอ้ยตึกพัง โอ้โห พังยิ่งยิ่งกว่าเดิมอีก หืมหลบดิหลบดิ กูเข้าไปเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย ว่าตายแน่เลย แล้วก็รถเราก็คว่ำเลย เอาโยนแม็กมาให้ แมกกาซีนใส่เรียบร้อย ชักหนึ่งที
Meters north. We'll leg it from here. Let's go!
ไป ซุ่มครับซุ่ม เล็งแต่ตรงนี้ ยิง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  อ๋อกาดกาด กาดครับ ผู้หญิงไม่โดนใครเลย ต้องการซุ่มครับเออเป็นไงอ่ะ หลับเป็นตาย เอาปืนต่อไปมาโอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย นู่นเลยไอ้นู่นเลยอุ้ยถูกใจครับปืนนั้น ปืนนี้โอ้ยมึงมึงพุ่งมาแต่ไกลไอ้เชี่ยตายแน่เลย โอ้ ไอ้สัตว์ กดเลขสามเอาเป้ามา โอเค ทำการนะเราเออ ไม่ต้องรีบ ขึ้นรถได้วะอยากขับรถอ่ะเออเหมือนจะเจอคนอยู่ข้างในด้วย
Don't shoot him, Grinch.
กูมองเห็นได้ไงวะ ไม่มีนี่หว่า นี่อ๋ออันนี้เป็นพวกเพื่อนเรา
Eyes on the exchange! Left side, down!
เออ กูยิงโดนบ้างไหมนะ เห็นแค่หัวก็ตายได้อะ ทำไงต่อครับอย่างนี้อย่างนี้ อาร์ พี จี พุ่งข้ามหัวไป
Heads up, bird incoming!
อะไรอะไปไหน กูไม่สนนะกูหนีก่อนละ
Same as before. Burn the jammer, kill the bad guys.
อ๋อมันไม่ follow นี่หว่า
Up the stairs,
กูล่อนำมาก่อนเลย เอาไปทางนี้ได้เว้ย ไปไหน
Grinch, truck, hold here till my signal. Frost, with me. Got it.
จะทำอะไรอ่ะ เปิดเลย เอากูยังไม่ได้เปลี่ยนปืน อ้าวช็อต เอาช็อตกันมาก่อนครับ เรียบร้อย มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมแม่งไปกันหมดแล้ว โอ้โห มันซุ่มนี่ว่ะ ซุ่มสอย โอ้ย จุกเลย เกมนี้เป็นระบบหน้าแดงนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวตาย ถ้าหน้าแดงแล้วก็ ไปหาที่แอบครับ cover ไว้ อะไร อ๋อ ให้ดูทำไมอ๋อต้องมองตาม <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
Maintain the timeline. We need to hit the exchange.
follow ติดเลยเนี่ย ตามติดเลยอะ อ๋อแอบตามด้วย
Voices alley behind the door.
อ๋อ
Frost across the alleyway.
เปิดดิ โอ้ โอ้ย เนื้อกระเด็นน่ะโอ้ย shotgun ยิงเนื้อกระเด็นน่ะ
Jammer's not far. Watch the windows and doors.
โอ้ยเอาเร็วๆดิกูจะได้ follow ได้ครับเอาขึ้นไปดิ
Jammer's got
เออแค่นั้นแหละ ทำไงต่อครับเราจะทำไงต่อ
Quiet.
เราต้องเนียนครับ ต้องคานไป <laughs> จะคานทำไมเนี่ย ไปครับโอ้ย ตายไปหนึ่งครับตายไปเอ้าเฮ้ย อ๋อ คอมแหลก ไหนวะอ๋อเนี่ย ลูกหมด อยู่ไหนอีกวะ มาแค่นี้เหรอวะโอ้โห รู้เรื่องเลย กูรู้แล้วปาระเบิดกูปาเป็น ตุ้ม ตายดิเอ้ามันตุ้มยังวะ เหี้ย ปาไปตั้งนาน กระหน่ำครับ เอามีคานหนี เหี้ยแม่งโหดอะเกมนี้ไม่มีคานด้วย นี่เราต้องยิงให้เนื้อกระเด็นนะครับ โอ้เป็นไงมันครับเสียงอย่างเงี้ย ต้องคานไปนะครับ รีโหลดอะไรเรียบร้อย ไอ้หนุ่มไปไหนมึงจะไปไหนมึงผิดแล้วที่มึงคิดว่าจะมาทางเนี้ย กูคานได้ไอ้หนุ่มเลย เออ เออ ยิงคนเดียวครับ คนเดียวจบเลยอะ ไปครับตามไปโอ้ยออกมาข้างนอกอีก ถ้าเป็นช็อตกันคงจะไม่ไหว เราไม่สนครับระเบิดไว้ก่อน อืมเรียบร้อยไม่โดนใครเลย โอ้โหจีจี ไอ้เหี้ยไม่มีปาระเบิดกลับด้วยเหรอวะ เอาไงต่อเอากูนั่งทำกูจะคานทำไมเนี่ย มึงจะขึ้นไปไหน อ้าวกูเห็นแป๊บๆมึงหลบเหรอ ไม่ทันกูหรอกไอ้หนุ่ม ไอ้เชี่ยปืนแม่งรีโหลดอยู่ มึงตายยังไอ้สัตว์ โอ้ยโหเห็นแวบๆรู้เรื่องเลย แม่งอยู่กันอย่างเป็นคณะ อย่าคิดว่ากูไม่เห็น ตายไปหนึ่งโอ้ยเออเฮ้ยดี มีมีด ยังดีที่มีด มีด จะมีดทวินก็ยังไงยังไงอยู่ <laughs> นี่อ้าวลงเงี้ยอ้าวลงไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่ รอด้วย ฝากด้วยเพื่อนข้าไปก่อนละ อ้าวมึงขึ้นสองข้างกูขึ้นกลางอ่ะเอาดิอ่ะใครจะถึงก่อนกันอ้าวมันเป็นห้องคอม ต้องขโมยครับขโมยอย่างเงี้ย เอากูยิงน้ำเหี้ยอะไรกูจะคอมไปใช้ที่บ้าน โหการ์ดจอรุ่นนี้ได้ข่าวว่าแรง โอ้ย ไททันยังร้องอ่ะ <laughs> ไอ้โอ้ยระเบิดกูหนีอ่ะกูไม่สนกูไม่ปากลับด้วย เรานี่ ฉายาที่คนทุกคนได้กันเยอะมากเล่นเกมพวกยิงปืนนี่คือหนึ่งคนหนึ่งแม็กโอ้ยใกล้ขนาดนี้ยิงเนื้อกระเด็นครับ กดเอาช็อตกันมาแล้วครับ เออ เออไหนอีกไหนอีก กูแฟดใส่แล้วกูจะตายแล้ว นอนก่อนละ หาที่ cover กูไม่น่าบู๊เลย เอาแล้วกูไม่สนครับ จะให้กูบู๊หรือไม่กูครับระดับเรากันแล้ว วิ่งดิเอ๋ดิเอ๋ดิมึงอะเอ๋วิ่งเอาไปไหนแล้วอ๋อไอ้เหี้ยมึงวิ่งช้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูคุ้มกันให้ก่อน ไปไหนต่อวะ เอานู่น เฮียกูจะยิงเพื่อนตัวเองละ เออเออโอ้โห อาร์ พี จี นี่อีกว่าวะเนี่ย นู่นไงไอ้สัส ขึ้นไปเลย เพื่อนมันไม่ตามอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย มันวิ่งเลยไปอ่ะ ใจแข็งด้วยครับไม่ขึ้น ขึ้นไปก็ได้วะจะเจออะไรวะเนี่ย
The jamming system, it's up on the...
โอ้โหมันมากันแล้ว เพื่อนกูก็มามันก็มาเหมือนกัน เออ หลบก่อนแล้ว ตายเลย โดนระเบิด หนีไม่ทันอ่ะ มาใหม่ก็ได้มา ก็ขอโทษสำหรับความกากเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขึ้นมากูรู้ เอาระเบิดไปกินก่อนเลยแล้วกัน บึ้มไปแล้ว โอ้มันยิงอะไรนักหนาวะเนี่ยกูไปเอากับแม่งมาได้ไงวะเนี่ย เออเออเออเพื่อนกูเอาแล้วเพื่อนกูไปไหนอ๋อมานี่แล้วมานี่แล้ว โดดข้ามครับ reload เพิ่งใช้ไปสามนัดกู reload อีกแล้ว อะไร อ๋อโดนใครมั้งวะเนี่ย เป็นท้องครับ ข้ามไปแล้วครับมายิงจะจ่ออย่างนี้โอ้ยถึงก็หงาย โอ้ย ไม่มีอะไรจะยิงอันนี้แล้ว ไม่มีอะไรยิงมันกว่านี้แล้วไอ้สัส กูไม่สนแล้วกูติดระเบิดแล้ว โอ้ ต้องทำเหมือนพระเอก เคยดูหนังกันแล้วล่ะเวลาระเบิดเนี่ยต้องโดดไปด้วย ไม่รู้เพราะอะไร ไปไหนต่อไอ้หนุ่มเอ้ย พี่ครับไปไหนครับ ไม่มีภารกิจครับ กูนั่งฟันกล่องเล่นดีวะ อ่า
Roger, zero one.
อ่า
All systems are operational.
เห็นแวบ
We're sending a Black Hawk to your location for exfil.
ๆโอ้โหอาร์ พี จี
E T A three minutes.
ผมปืนมาแต่ไกล ไม่ได้โอ้ยมันมาแล้วเอ้
I S R is back online.
ย
We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area. You now have OPCON on a fully armed Predator.
เอ้ยโอ้ยโอ้โห
Establish an uplink with the Predator and buy us some time.
โอ้โห อาร์ พี จี ดอกเดียวแทบตาย กดเลขสี่ ทำอะไร อ๋อเอาคอมพิวเตอร์มาเล่นในเวลางานเหรอเดี๋ยวนะ คลิกเมาส์เลย
Incoming! Knock it out of the sky!
เอาที่ฮอนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ย เมื่อกี้ตอนที่ส่องขึ้นไปเห็น นะ มันมีสองตึก โอ้ยระดับเราแล้วมันระดับเทพโดดข้ามโอ้โหมึงโดดมาแค่นั้น ยิงอ๋อหอเพื่อน F เรียบร้อยครับนั่งไหมเอ้า มีอย่างงี้กูชอบเลยครับ การนำอย่างเงี้ยลูกกระสุนไม่มีหมดใช่
Metal zero one, stand by for new mission directive.
ไหม
Over.
กูมีคนไม่มีหรอก
We have multiple Russian warships near our ports.
เมื่อกี้มึง อัดอาร์
We sent a Seagull to assault the command vessel.
พี จี ใส่ หน้ากู จาน ดาวเทียม อะไรพังหมดอะ
Proceed to New York Harbor to assist.
สำหรับเราแล้วเล่นกัน
Metal zero one, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
ทำไงต่อครับเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ แล้วมันให้ยิงอะไรไม่เห็นมีอะไรให้ยิงเลยวะ โอ้โหมาลัมเบลเลอร์ครับ รูเลอร์ไม้บรรทัดเลยอะ อ๋อลำแบบนี้มันเป็น ฝั่งพวกกับเรา พังไหมพังไหมเรียบร้อย มึงอีกลำหนึ่งเรียบร้อยไปแล้ว มีไหมที่ชอบอย่างเงี้ย ไหนวะ เอ้าทำไมไม่โดนใบพัดแล้ววะ ยิงไปก่อนครับกล่องอะไรเนี่ยกล่องมันรุ่นไหนวะเนี่ยยิงไม่แตกด้วย เอ้ยมาจ่อๆเลยอย่างเงี้ย โอ้โห มึงจะเล่นหลบหลบเสากันเหรอไม่ได้แดกหรอกกูนี่จริงระดับโลก มือปืนที่ว่าแน่ ยังแพ้มาแล้วเลย กูเรา กูแพ้เลยนะ <laughs> ไม่ใช่มันแพ้ เออเป็นไงเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เอ้า ไม่พังเหรอวะ ว่าเมื่อกี้พังแล้วนะ เออมึงมึงจะบินไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เชี่ย ตก ไอ้เชี่ยตกเลยมึงแหกปากดิให้เพื่อนช่วยอ่ะให้เพื่อนช่วยอ่ะเออ มันต้องงี้ ให้เพื่อนกันนั่งซะสนุกกันเลยนะมึงที่มึงนั่งเฮลิคอปเตอร์มันเด็กยังไงเนี่ย ไม่ช่วยกันเลย โอ้หมุนหมุนติ้วติ้วติ้ว ได้จับปืนอีกครั้งเอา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 ปืนลั่นเอ้ามันบังคับไม่ได้แล้วนี่หว่า บินต่อไป เทโอ้ยระเบิดอีก ระเบิดกระหน่ำครับ โอ้เกมนี้เขาฟังเขาทำเกมกราฟิกนี่สวยจริงๆนะครับ
Roger, zero one. The skies are clear. Good luck.
อ๋อ
Out.
ก็จบแล้วครับ part แรกตอน part สองครับ ขอบคุณที่รับชม